สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันในวันที่ 3 กรกฎาคม 2564 นะคะ มาเริ่มต้นทำนายให้กับคนวันอาทิตย์เป็นวันแรกเลยนะคะ ก่อนอื่นขอจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีๆนะคะ แล้วก็แม่นยำนะคะคนอาทิตย์ขอ 3 ใบค่ะ ใบแรกนะคะเป็นอัศวินถือไม้เท้านะคะ ใบที่2เป็นเดทนะคะ ใบที่3เป็น3ดาบนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ในวันที่3กรกฎาคมนี้นะคะ อยากให้คนวันอาทิตย์นะ ระวังเรื่องของ การขับขี่ยวดยานพาหนะนิดนึงนะคะ จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรืออาจจะมีคนไปมาหาสู่คุณนะคะนะถ้าสมมติว่ามีเรื่องของการเดินทางเนี่ยให้ระวังเรื่องของการขับขี่ยวดยานนะคะ สักนิดนึงนะคะนะอาจจะมีเรื่องของ อุปสรรคนะคะในการ ใช้รถใช้ถนนนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเกิดขึ้นได้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะนะแล้วก็ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันอาทิตย์1ใบนะคะ เนี่ยต้องระวังอุปสรรคต่างๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่3กรกฎาคมนิดนึงนะคะนะอาจจะเป็นเรื่องของการขนส่งด้วยนะคะ อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการขนส่งนะคะหรือว่า ไม่ราบรื่นนะคะ ในการเดินทางอาจจะไม่ราบรื่นอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์ค่ะ ขอ3ใบให้คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ ได้ออกมาเป็น9เหรียญนะใบแรกนะคะ ใบที่2ออกมาเป็น คิงไม้เท้านะคะ ใบที่3ออกมาเป็นคิงคัพนะคะไพ่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะเขาบอกว่าในวันที่3กรกฎาคมนะคะ คุณจะได้เป็นโชคลาภนะเงินทองนะคะ ได้เงินนะคะ แล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานก็ค่อนข้างที่จะมั่นคง อาจจะได้รับเลื่อนการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะคะนะเงินดีงานดีนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความจริงใจให้ความรักเมตตาอยู่กับคุณนะคะนะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ที่มองและเอ็นดูคุณมากๆเลยนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันจันทร์1ใบนะคะ เขาบอกว่าเรื่องทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะขอให้คุณเนี่ยใจเย็นๆสักนิดนึงนะกำลังจะมี movement ไปสู่ทิศทางที่ดีกว่าที่ที่ดีกว่าแล้วนะคะเป็นวันดีๆของคนวันจันทร์จริงๆเลยนะคะต่อไปไปต่อที่คนวันอังคารนะคะขอ3ใบให้คนวันอังคารนะคะ ใบแรกออกมาเป็น Queen Sword นะคะราชินีดาบนะ ใบที่2เป็นเด็กถือดาบอีกนะคะ ใบที่3เป็น King ถือถ้วยนะคะสำหรับคนวันอังคารนะไพ่บอกว่านะคะในวันที่3กรกฎาคมนี้นะคุณอาจจะมีเรื่องของภาวะอารมณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะคะมีความพร้อมฟาดฟันนะคะใครมายังมาร้ายฉันร้ายกลับทันทีประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็คุณอาจจะได้พบเจอกับเด็กนะคะหรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือบริวารที่มีอายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่ลักษณะคล้ายเด็กดื้อๆนะคะนะทำให้คุณนี่ปั่นป่วนประสาทได้นะคะแต่ก็ยังจะมีในส่วนของเรื่องของ คนรักนะคะหรือว่าโชคลาภนะคะมีคนนำโชคนำลาภหรือความรักดีๆมาให้ด้วยนะคะในวันเดียวกันเนี่ยมีเรื่องปวดหัวด้วยก็มีเรื่องดีด้วยนะคะนะอาจจะมีเรื่องของ ยานพาหนะให้โชคลาภนะคะประมาณนี้ก็ได้นะคะขอไพ่ทับพิเศษให้คนวันอังคาร1ใบนะคะ เขาบอกให้คุณอดทนนะคะสิ่งใดก็แล้วแต่เกิดขึ้นนะคะในวัน ที่3กรกฎาคมนี้นะให้คุณอดทนนะคะอดทนอดกลั้นแล้วก็ใช้น้ำเย็นเข้าลูบนะคะคุณก็จะสำเร็จหมดเลยทุกอย่างอันนี้เป็น keyword นะคะในการแก้ไขปัญหาในวันที่3กรกฎาคมของชาววันอังคารนะคะต่อไปไปต่อค่ะไปที่คนวันพุธบ้างนะคะ คนวันพุธขอ3ใบนะคะ ใบแรกออกมาเป็น Seven of Wands นะคะ แล้วก็ Nine Cup นะคะ Nine of Cup นะคะ แล้วก็ The Lover นะคะสำหรับคนวัน พุธนะคะดวงดีนะคะ เดี๋ยวนี้วันพุธเริ่มดวงขยับขึ้นแล้วเนาะนะคะสังเกตดูว่าดีมาหลายวันแล้วเนาะนะคะก็คือเขาบอกว่าคนวันพุธนะจะมีเรื่องของการฝ่าฟันที่ผ่านมาคุณอาจจะมี challenge นะคะการฝ่าฟันอะไรมาบางอย่างนะเรื่องการเรื่องงานเนี่ยนะคะก็คือไม่ราบรื่นแต่ว่าคุณก็ทำได้อะค่ะเพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะนะแล้วก็ในวันที่3กรกฎาคมนี้นะคุณจะได้พบเจอคนรักนะคะคนถูกใจนะคะหรือว่าแอบไปมีความสัมพันธ์ลับๆนะคะกับใครนะหรือว่าอีกในหนึ่งจะมีคนมาเลี้ยงข้าวนะคะให้ราบปากคุณนะคะมีโชคทางด้านเรื่องกินเรื่องอยู่นะคะอุดมสมบูรณ์นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันพุธ1ใบค่ะ เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เป็นปัญหาของคุณนะมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นคุณจะเป็นผู้ชนะนะคะนะคนวันพุธเป็นวันดีๆของคนวันพุธอีก1วันนะคะต่อไปไปต่อที่คนวันพฤหัสค่ะ คนวันพฤหัสขอ3ใบนะคะ ใบแรกอู้ว้าวเป็น1เหรียญโตๆกันเลยนะคะ แล้วก็มี The Emperor นะคะ ท้ายเป็น7ดาบนะคะเขาบอกว่าที่ผ่านมาคุณมีโชคมีลาภนะคะหรือว่าในวันที่3กรกฎาคมนี้แหละคนวันพฤหัสจะได้โชคได้ลาภนะคะเทวดาจัดสรรให้เนาะนะคะแล้วก็หน้าที่การงานก็ดีนะคะการงานการต่างประเทศดีนะคะหรือการติดต่อสื่อสารกับการต่างประเทศการส่งเข้านำออกสินค้ากับต่างประเทศ Import Export ทุกอย่างดีหมดเลยนะคะนะให้ระวังเรื่องของ อาจจะมี สินค้าไม่ครบสินค้าชำรุดหรือสูญหายนะคะประมาณนี้ได้นะคะหรือว่าสิ่งของของคุณนะคะก็ให้ระวังนิดนึงนะคะในการโยกย้ายเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนะคะเอาไปลืมไว้ตรงไหนหรือเปล่าก็เป็นได้ด้วยนะคะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันพฤหัส1ใบค่ะ มีข่าวดีเรื่องทางไกลแล้วก็การงาน ไกลถึงต่างประเทศก็ยิ่งดีนะคะดีหมดเลยค่ะต่อไปไปต่อที่คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ขอ3ใบนะคะออกมาเป็น1ถ้วยโตๆนะคะมองเห็นไหมเอ่ย มีแฮงแมนออกมาด้วยนะคะ และสุดท้ายเป็น The Empress นะคะ นะ สำหรับคนวันศุกร์นะคะเขาบอกว่านะคุณมีความเขาเรียกว่าความสุขกับความรักหรือว่า ได้รับความรักนะคะที่ดีนะคะหรือว่าได้รับโชคลาภก็ได้นะคะนะที่ผ่านมานะคะหรือว่าในวันที่3กรกฎาคมนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณแบบว่าจะอยู่นิ่งๆนะคะนะอาจจะติดขัดอะไรหรือว่าอาจจะเป็นช่วง vacation นะคะพักผ่อนนะหรือว่าไม่สบายต้องนอนพักพักผ่อนรักษาตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวมันก็หายคือถ้าเป็นไพ่ Hangman ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยคือคุณรู้ไว้เลยว่ามันต้องใช้เวลา take time นิดนึงนะคะแล้วมันจะคลี่คลายกลับสู่สภาพปกตินะคะนะในไม่ช้านะคะส่วนใบสุดท้ายเป็น The Empress นะคะนะ ก็คือว่า ให้ระวังการตั้งครรภ์นะคะหรือว่าน้ำหนักตัวอาจจะมากขึ้นหรือว่าตอนนี้คุณมีความสุขความสบายดีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะกินดีอยู่ดีนะคะนอนหลับสบายใจนะคะประมาณนี้นะขอไพ่ทักพิเศษคนวันศุกร์1ใบนะคะ ถ้าสบายใจทำไมกังวลนะคะไพ่ใบนี้ออกมากับไพ่ใบนี้เนี่ยเริ่มปวดหัวแล้วล่ะนะมีความเครียดความกังวลนะคะอาจจะไม่สบายปวดหัวไมเกรนก็เป็นได้นอนไม่หลับนะคะเพราะว่าความคิดมากหรือหลับแล้วมีฝันนะคะอาจจะต้องฝันร้ายนิดนึงหรืออะไรก็แล้วแต่มีฝันยาวๆฝันที่ตื่นมาแล้วยังจำได้เหมือนเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความฝันที่แบบว่าทำให้คุณแบบว่าเอามาเล่าให้คุณนู้นคนนี้ฟังได้นะคะนะต่อไปไปต่อที่คนวันเสาร์เลยค่ะ คนวันเสาร์ขอ3ใบนะคะ คนวันเสาร์ได้ควีนครับนะคะ ได้ไพ่พระนะคะ สุดท้ายเป็น6เหรียญนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ เขาบอกว่าคุณนะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะความเป็นอยู่ที่มีความสุขอุดมสมบูรณ์ดีนะคะมีความสุขตามอัตภาพของคุณแหละนะคะแล้วก็มีเรื่องของพระเนี่ยพระก็คืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะคุณมีคนโปรเทคอยู่นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ก็ได้นะคะตอนนี้เนี่ยให้คุณสวดมนต์ไม่ต้องทำอะไรมากสวดมนต์เลยค่ะนะคะสวดมนต์นะคะแล้วก็แผ่เมตตานะคะให้กับสรรพสิ่งแล้วก็มันทุกอย่างมันก็จะดีนะคะแล้วก็เรื่องของการดูแลบริวารนะคะคุณก็ยังเป็นไปได้ดีนะคะถ้าคุณไม่ได้ไปแจกเงินคุณก็จะได้รับเป็นผู้รับเงินแทนนะคะนะอาจจะมีเรื่องของการทำบุญเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแจกจ่ายนะคะนะแจกจ่ายเรียกว่า บริจาคเป็นเงินเป็นทองเป็นอาหารอะไรได้หมดเลยนะคะมีเรื่องของการทำบุญเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างใดอย่างหนึ่งที่พูดมานะคะ ขอไพ่ทับพิเศษให้คนวันเสาร์1ใบค่ะ มีความสุขความสำเร็จความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะไพ่ทักพิเศษมาอย่างนี้นะอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการแต่งงานก็ได้นะคะไพ่พระออกมาอย่างนี้อาจจะไปปรึกษาพระขอฤกษ์ขอยามแต่งงานก็ได้นะคะนะต่ออันนี้ก็คือเป็นวันดีๆของคนวันเสาร์นะคะเรียกว่าเป็นวันที่ดีนะคะโอเคค่ะจบแล้วนะสำหรับคนทั้ง7วันเกิดนะคะขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งไว้ติดตามกันจะได้เจอกันทุกวันนะคะวันนี้มุมกล้องไม่สวยหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนแล้วนะคะวันนี้ใช้ กล้องหน้ามันก็เลยแบบว่าดูแบบแสงมันจะเยอะไปหน่อยหรือเปล่านะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ